หนูชื่ออะไรครับ
ก็วิลุคนต่อไป
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไร
น้องตาเจอแล้ว
อ่า กออากา
กากา
กะงอกัง
กากอกัง
กังเอกกัง
กากัง
กังโทกัง
กังโทกัง
กังตีกัง
กังตีกัง
กังจัตวา
กากาถุง
กัง
กัง
กออากาเสียงดังๆด้วย
กากา
กางอกัง
กางอกัง
กางเอกกาง
กาง
กางโท
กางโทกาง
กางโทก้าง
กางโทกาง
กางตีกาง
กางตีกาง
กางจัตวากาง
กางตวาจ๋า
กออีกิ
กออีกี
กิงอกิง
กิงอกิง
กิงเอกกิง
กิงเอกกิง
กิงโทกิ้ง
กิงโทกิ้ง
กิงตีกิ้ง
กิงตีกิ้ง
กิงจัตวากิง
กิงจัตวากิง
กออีกี
กออีกี
กิงอกิง
กิงอกิง
กิงเอกกิง กิงโทกิ้ง
กิงโทกิ้ง
กิงตีกิ้ง
กิงตีกิ้ง
กิงจัตวากิง
กิงตีวากิง
กิง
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 กิ้ง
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 กิง
กิง กออือกือ
ไปเรื่อย
เออ
ๆมีสี่อันเหรอ
เออ
สิบอันเหรอ
กออือกือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอืมสิบอันเหรอ สิบอันเท่านั้นเหรอ
ครับ เร็วเร็วอืม
เอายังไม่หมดลายเนี่ย
อ่ากออือกือ
เกยเก
กึงอกึง
เกยเกย
กึงเอกกึง
กึงเอกกึง
กึงโทกึง
กึงโทกึง
กึงตีกึง
กึงเกกึง
กึงจัตวา
แต่ว่าว่า
กึง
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 กึ่ง
กึ่ง
กึง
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 กึงกึงกึ่งกึงกึง
กึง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 
กออือกือ อ่ะเร็วๆ กออือกือ
กือ
กืองอกึง
กื
เก่งดังๆกึงเอกกึง
กึง
กึงโทกึง
กึงโทกึง
กึงจัตวากึงเออกึงตีกึง
กึงกึง
กึงจัตวากึง
ถึงมาถึง
กึง
ไม่เป็นไร
อืมกึง
ไม่เป็นไร
ล้มก็แค่ล้ม
ลมมาทำแดดหรอ
กึง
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 กึง กออูกุ กุงอกุง กุ้งเอกกุง กุงโทกุ้ง กุงตีกุ้ง กุงจัตวากุง กุง จัตวา กุง กุง กุงซับไม่เล่นนี่ส่งคุณครูนะ กุง กุง กุ้ง กุ้ง กุง กออูกู กุงอกุง กุงเอกกุง กุงโทกุ้ง กุงตีกุ้ง กุงจัตวากุง
หู
กุง
ปู
กุง
ปู
กุ้ง
ปู
กุ้ง
ฝูง
กุ๋ง
ฝูง
จออาจะ
จาจะ
จะงอจัง
จะจอจัง
จังเอกจัง
จาจะจัง
จังโทจัง
จังโทจัง
จังตีจัง
จังจีจัง
จังจัตวาจัง
จังจัง
จัง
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 จออาจา
จาจา
จางอจาง
จาจาโนจา
จางเอกจาง
จางเอกจาง
จางโทจ้าง
จางโทจ้าง
จางตีจาง
จางตีจาง
จางจัตวาจาง
โทจัง
จางจางจ้างจางจาง
จาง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 จ๋า
กอยจออีจิ
จีจี
จิงอจริง
จี
จริงเอกจริง
จี
จริงโทจิ้ง
จิงโทจิง
จริงจัตวาจิงเอ้ยไม่ใช่จริงโทจิ้ง
จิงโทจิง
จริงตีจริง
จิงใจจริง
จริงจัตวาจิง
จางจริง
จริง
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 ช็อกโกแลตเหรอ
จริง
มีช็อกโกแลตเหรอ
ครับ จริง
แม่เสียงอะไร แม่เสียงอะไรเนี่ย แม่เสียงอะไร
ไม่ต้องสนใจอย่างอื่นสนใจชีวิตตัวเองลูก จริง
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 บออาบา
บาบา
บางอบาง
บางอบาง
บางเอกบาง
บางเอกบาง
บางโทบ้าง
บางโทบ้าง
บางตีบาง
บางโทบาง
บางจัตวาบาง
บางขา
บาง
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 บ้าง
บ้าง
บาง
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 กออุกุ
เกากุ
กุงอกุง
กุง
กุงโท
กุงโทกุ้ง
บออาบา
บาบา
บานอบาน
บางโทบาง
บานโท
บางโทบ้าง
เออ ตออาตะ
ตาจะ
ตะงอตัง
จะตอตัง
ตังโท
ตากินตัง
ตาจออาจะ
จาจะ
จะนอจัน
จะตอจัน
จันเอก
จาเอกจา
จันเอกจันอ่ะ
จาเอกจัน
กออากะ
จาจะ
กะนอกัน
กะ
กันโท
กัน
ปออาปะ
ปะ
ปะนอปัน
ปะ
ปันโทปั้น
ปันโทปั้น
ออาอา อางออาง
อา
อางเอกอาง
อา
ดออาดา
ดาดา
ดางอดาง
ด
ดางเอก
ดาเอกจา
กออากา
กากา
กางอกาง
กางกาง
กางโทก้าง
กางโท
จออาจา
จออาจา
จานองอจาง
จาง
จางโท
จางโท
จ้าง
จาง
บออาบา
บาบา
บางอบาง บางโทบ้าง
บาบา
ออาอา อานออาน อานเอก
อันเด็กอา
ปออาปา
บาบา
ปานอ
บาบา
ปานเอก
บาเดบา
กออากา
กาอากา
กานอ
กาโตกา
การโท
การโทกา
เก่งมาก บออาบา
บาบา
บานอบาน
บาโดบาน
บานโท
บาโดบาน
ดออาดา
จาอาจา
ดามอ
ดามอ
ดามอดาม
ดามอดาม
ดามโท
ดามโทดาม
บออาบา
บออาบา
บายอบาย
บาโดบาย
บายเอก
บาย บาย
บาย อ่า ดออาดา
ดาดา
ดายอ ดายอดาย
ดาดา ดาดาดา
ได้โท
ดาโท
ได้
ได้
ออาอา
อาอาอา
อาวออาว
อา
อาวเอก
อาเอก
อาว
อา
กออีกิ
โออิกิ
กิงอกิง
อิกา
กิงเอกกิง
เอเอ
ปออีปิ ออกเสียงหน่อยลูกปออีปิ
โตอิกิ ออิกิ
ปิงอปิง
กิกอปิง
ปิงโท
ปิงโฮปิง
เก่งมาก ออีอี
อิออิกิ
อิมออิม
อิกออิม
อิมเอก
อิมเอกอีก
อิม
อิม
เออ อิม
อิม
จออีจิ
จออิกิ
จิมอจิม
ชิมอจิม
จิมโท
จิมโฮ
จิ้ม
จิมจิม
เออ กออึกึ
ออุกุ
กึงอกึง
กุ
กึงเอกกึง
กุกุ
ตออือตือ
จออุกุ
ตือนอตืน
ตุนอตุน
ตืนเอก
ตุนเอตุ
ตื่น
ตุ
ตออือตือ
จออุตุ
ตือนอตืน
ตุนอตุ
ตืนโท
ตุนโท
ตื้น
ตุน
อ่า ดออือดือ
จออุ
ดือมอดื่ม
ตุนอตุน
ดื่มเอก
โอเอ
ดื่ม
ตุ
กออุกุ
จออุ
เสียงดังสิลูกอืม
โกอุกุ
กุงอกุง
กุงกุ
กุงโท
กุงโทกุ้ง
อ่า บออูบุ
โออุกุ
บุงอบุง
กุโก
บุงโท
กุงโท กุ้ง
อ่า ออูอุ
อุกุ
อุนอ
อุกอ
อุนออุน
อุ
อุนเอก
อุเออุ
อุ่น
อุ
จออูจุ
โตอุกุ
จุมอจุม
อุกุ
จุมเอก
อุอุ
จุ่ม
จุ
ตออูตุ
โตอุกุ
ตุมอตุม ตออูตุ
โตอุกุ
ตุมอตุม ตุมเอกตุม
อุกุ
ออูอุ
โตอุกุ
อุมออุม
อุอม
อุมโทอุ้ม
อุโทอุ
บออูบุ
อุกุ
บุมอบุม
อุโออุม
บุมไม่จัตวาบุ๋ม
อา หู
ปออูปุ
เออ
ปุยอปุย
ปุกปุย
ปุยไม่จัตวา
ปุ๋
ปุ๋ย
ปุ๋ย
อ่าเก่งมาก กออากา
อากา
กามอกาม
กามกา
กามโท
กามโทก้าม
ปออู
ปูปู
อ่านว่า
ก้ามปู
เออปออูปุ
แม่นี่คืออะไร
ปออูปุ
ปูปู
ปุงอปุง
ปู
ปุงโทปุ้ง
ปูปู
ปุงโทปุ้ง กออีกี
กออีกี
กีจัตวากี ปุ้งกี
ปุ้ง
เออกรออา
ต
ตออาตา ตายอตาย ตายเอก
ตาเอกตาย
อ่านว่า
ตาย
อ่ากออากา
กาก
กามอกาม
ก
กามโท
กา
ปออู
ปู
ปออูปู
ปู
อ่านว่า กามปู ปออูปุ
โอปุ
ปุงอปุง
ปุง
ปุงโทปุ้ง กออีกี
กออีกี
กีจัตวา
กี
กออากา
ก
กามอกาม
ก
กามโท
กา
กออูกุ กุงอกุง กุงโท
ปุง
อ่านว่า กามกุง
ปุงก้า
ออู อุงออู
นะครับแม่แม่ซึ่งบอกว่าไง
พ่อโทรมา
เขาโทรมาทำอะไร
ไม่รู้ เอาอู
บางทีที่เล่นท่านเขาโทรมาหรอก
เอาอู
เอาปู
อุงออุง
โอ
อุงโท
โอ
อุ้ง มออือ อุ้งมือ มออี ออาอา อางอ อางออาง
เออ
อางเอก
อังเอก
อ่าง มีอ่าง
มี
ออืออือ
เออ
อือนออืน
เออ
อืนเอกอืน ออือ อือนออืน
เออ
อืนเอก อื่นอื่น
อื
ออืออือ อืองออึง อึงเมก ออาอาดู ออาอา อางออาง อางเอก
อังเอก
อ่านว่า
อ่าง
อึ่งอ่าง
อึง
คอคา
คา
คาเอก
คาเอก
คาเอกค่า จออาจา
จา
จางอ
คอ
จาง จางโท
คอ
จ้าง
จ้า
ค่าจ้าง
คาจ้า
ตออาตา
ตา
ตางอตาง
ตองตัง
ตางเอก
ตังเอกตัง
กออากะ
กากา
กะนอ
กา
กัน ตาง
ตัง
กัน
กัน
กออีกิ กิงอกิง
กิงอกิง
กิงโทกิ้ง
กิงอกิง
กออากา
กากา
กาเอก
กาเอกกา
อ่านว่า
อีกา
กิ้งกา
กิ้งกา
กออากา
กิ้งกาหรอ กิ้งกาเป็นแบบไหน
ก็อีกัวน่าไง
อีกัวน่าหรอ กิ้งกา
กออากา
ก
กาวอกาว
กาว
กาวโท
กาโทเก้า
เออขออา
ขอขา
ก้าวขา กอกะ กอกะ
กากะ
กานอกัน
กานอกัน
กันโทกัน
กันโทกัน
ปออา สาบตั้งใจอ่านก่อนฟออา
ฟออากา
กั้นฝา
กันฝา
พอพา พาโท ผ้า ปอปา ปานอ ปานอปาน
ปา
ปานเอก
ปาเอก
ปาน
ปาน
ผ้าปาน
ปาปาน
ทออีที
ทออีที
ทีเอกที่
เอกที่
บออาบา
บาบา
บานอบาน
บานโทบาน
บานโท
บานโทบ้าน
ที่บ้าน
ที่บ้าน
บออาบา
บาบา
บากอบาก
บากอบา
บออะบออะอะบออาบา
บาปะ
บออะบา
บาปะ
บะนอบัน
บาโตบัน
บานเอกบาน
บานเอกบัน
บากบัน
บากบัน
ปอปะ
ปาปะ
ปะนอปัน
ปะ
ปันโทปั้น
ปะโทปั้น
ดออีดี
ดออีดี
ดีนอดิน
นอดิน
ปั้น
ปั้นดิน
กอรออา
กอราจา
ดออีดี
ดออีดี
ดิงอดิง
ดอ
ดิงเอกดิง
ดิง
กะดิง
กะดิง
ดออือดือ
ดออือ
ดือมอดื่ม
ดือมอดื่ม
ยอดื่มเอกดื่ม
ดื่มเอกดื่ม
ยออา
ยายา
ดื่มยา
ดื่มยา
ฟออา
ฟออา
ปออุ
ปออุ
ตุมอตุม
ตุมอตุม
ตุมเอกตุม
ตุมเอกตุม
ฝา
ฝาตุม
กอรออา
กอรากะ
ตออาตา
ตาตา
ตายอ
ตาโตตา
ตาเอก
ตาเอกตา
กะ
กะตะ
กะตาย ปออีปี
ปออีปี
ปีนอ ปีดอปิด ตออุตุ
โตตุ
ตุมอ
มอตุ
ตุมอตุม
มอตุม
ตุมเอก
ตุมเอกตุม
ปิด
เป็ดตุม
อ่าโอเค
แม่ครับ